ค่ะเราจะบันทึกรายการวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะคะ เป็นรายการปรับปรุงและปิดบัญชีนะคะ ค่ะ เราก็เข้าไปที่ รายงานภาษี มูลค่าเพิ่มและภาษีหักหน้าที่จ่ายแล้วก็ workflow นะคะ อ่ะ ขออภัยค่ะ ไม่ต้อง workflow นะคะ ไปที่รายงานภาษีขายร่วมยื่นเพิ่มเติมนะคะ กดดับเบิลคลิกเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนวันที่นะคะ จากวันที่ สิบห้าเก้าอะค่ะ เปลี่ยนเป็นวันที่ ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าแปด อ่า ถึงเหมือนกันนะคะ ถึงก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์หนึ่งสองห้าห้าแปด ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดพิมพ์เลยนะคะ หรือกดโอเค กดโอเคเลยนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ เสร็จแล้วเราจะได้ ใบรายงานภาษีขายรวมใบ ลดหนี้นะคะ เดือนมกราคมสองห้าห้าแปด ยอดตามนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดออกได้เลยนะคะ กด cancel นะคะ แล้วก็ ไปที่ ดูที่รายงานภาษีซื้อนะคะ ก็ มาที่รายงานภาษีซื้อรวมยื่นเพิ่มเติมนะคะ รวมยื่นเพิ่มเติม กดดับเบิลคลิกเหมือนเดิมค่ะ ก็เปลี่ยนวันที่เหมือนเดิมนะคะ จากวันที่สิบ เปลี่ยนช่วงด้วยนะคะ ช่วง วันเป็นช่วงเดือนนะคะ แล้วก็ ศูนย์หนึ่งนะคะ สองห้าห้าแปด ถึงเหมือนกันค่ะ ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าแปด ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดพิมพ์ได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ยอด ภาษีนะคะ ภาษีรายงานภาษีซื้อรวมใบลดหนี้ประจำเดือนสองมกราคมสองห้าห้าแปดนะคะ รวมที่ยื่นเพิ่มเติมตามนี้เลยค่ะยอด ก็มีโซบริษัทโซน่า บริษัทโซน่า บริษัท แอล วี บริษัท แอล วี แล้วก็บริษัทเต้าเว่ย บริษัทโซน่า บสม ที โอ ที นะคะ การไฟฟ้านครหลวง และการประปานครหลวงนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดออกได้เลยค่ะ Cancel นะคะ แล้วก็เราจะมาที่ระบบแยกประเภทนะคะ แล้วเข้าไปที่ Workflow นะคะ ไปที่รายวันนะคะ จี เจ ถูกแล้วนะคะ ให้กดโอเคนะคะ เป็นสมุดรายวันทั่วไป เสร็จแล้วก็กดเพิ่มนะคะ เปลี่ยนวันที่ลงบัญชีนะคะ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด นะคะ ค่ะ แล้วก็มาที่รายละเอียดเลยนะคะ รายละเอียดเป็นปิดบัญชีซื้อภาษีขายนะคะ ปิดบัญชีภาษีซื้อ ซื้อภาษีขาย มกราคม สองห้าแปด นะคะ แล้วก็มาที่รหัสบัญชีนะคะ อ่า เราจะมาไปรหัสบัญชีที่ชื่อบัญชีคือภาษีขายนะคะ ถ้ารู้รหัสให้ใส่พิมพ์รหัสไปเลยก็ได้นะคะ ศูนย์สอง สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ นะคะ กด Enter นะคะ เราจะได้ภาษีขายนะคะ แล้วก็จำนวนฝั่งเดบิตนะคะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็มารายการที่สองนะคะ เราจะเป็นภาษีลูกหนี้ ลูกหนี้กรมสรรพากรนะคะ ใส่รหัสเลยนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สาม นะคะ เสร็จแล้วเราก็ยอดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดแปดแปด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดแปดแปด รายการที่สามเป็นภาษีซื้อนะคะ รหัสที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สอง กด Enter นะคะ อยู่ฝั่งเครดิตนะคะ ห้าพันเก้าสิบสี่จุดแปดแปด เสร็จแล้วเราก็กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยนะคะ อ่า เครื่องจะรันให้นะคะ เรากด Yes นะคะ ออก